วันนี้ก็วันโกนแล้วนะ ขึ้น14ค่ำ เดือน4นะ นั้นวันโกนวันพระเนี่ยก็ชอบมักที่จะมีอะไรแปลกๆพวกเราคอยสังเกต กายสังเกตใจของเรา คนเราเนี่ยชอบป่วง วันโกนวันพระนะ คำว่าป่วงหมายความว่าอาการบ้ากำเริบนะ เลือดจะไปลมจะมาอารมณ์หงุดหงิด โน่นนี่นั่นต่างๆนั่นก็สังเกต จิตใจของเรา แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินั่นแหละ กายใจเราก็ อยู่ในส่วนหนึ่งของธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นธรรมนิยามนะ เป็นกฎของธรรมชาติกฎตายตัว ที่มันเป็นอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้หรือไม่ก็ตาม ธรรมชาติก็ย่อมเป็นอย่างนั้นนะ ยิ่งอากาศร้อนๆอะไรด้วยนะ สภาพอากาศปัญหา การงานการเงินต่างๆเข้ามารุมเร้านะ อาจจะสั่งสมความเครียดนะ เกิดกลายเป็นโรคทางใจได้นะ นอกจากโรคทางกายแล้วนี่นะ งั้นเมื่อพูดถึงการงานการทำงานอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็หายากเนาะ ก็ พอดีมีคำถามมาจากทางบ้าน ใช้นาม ชื่อว่าคุณวรยาแสงเงิน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ เพราะว่าใช้เป็นภาษา อังกฤษมานะ ถามว่า จะทำบุญยังไง จะทำบุญอะไรถึงมีอานิสงส์ เกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานการมีงานทำ แล้วก็ได้งานที่มั่นคง ถามเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการ ทำบุญ นะทำบุญด้วยอะไรทำบุญวิธีไหนอย่างนั้น นะถึงจะมีงานที่ ดีมีงานที่มั่นคงนะ ก็สอบถามมา อันนั้นเรื่องของการทำงานนี่ที่จริงพระพุทธเจ้าก็ ตรัสไว้เป็น หลายหลายที่นะเห็น ที่เราสามารถที่จะนำมาปรับมาใช้ได้ หลายๆธรรมะหลายๆข้อเลยทีเดียว นะที่จริงเรา ไม่ต้องไปเน้น ว่า ทำบุญด้วยอะไรเพื่อให้ได้อะไรมานะ ในแค่เราตั้งคำถามเลยก็ ผิดแล้วอย่างนี้นะ สิ่งที่เราควรถามก็คือว่า ทำยังไงงานทั้งเราจะออกมาดี อันนี้นี่เป็นคำถามที่ถูกต้องนะ อันนั้นนี่การที่จะมีงานทำมี เงินมีงานนี่มันก็เป็นผลมาจากเหตุนั่นแหละนะ เหตุมาจาก เรื่องของ ทานเรื่องของศีลนะ ทานก็ทำให้เรานั้นมีโภคทรัพย์ใช่ไหมล่ะ เรื่องของศีลก็ทำให้เราอยู่กับบริษัทได้ อยู่กับคนอื่นได้ ถ้าเรามีศีลศีลมันก็จะเป็นเครื่องนำพาเรา ให้เราไปสู่บริษัทที่ดีๆ อันนี้อยู่ที่ตัวเรา ว่าเรานั้น ทำเหตุมาดีแค่ไหน อันนี้ก็คือเรื่องว่าทำบุญอะไรนะ ถ้าถามว่าจะทำบุญอะไรถึงจะได้มีงานดี มีงานที่มั่นคง ก็นี่แหละทำบุญด้วยทานด้วยศีลนี่แหละ เป็นเบื้องต้นก่อน ที่จริงก็ควรภาวนาด้วยนะ ภาวนาด้วยคือการรักษาใจเรานะ อันนี้คือตัวส่วนของธรรมะในการสร้างเหตุ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของว่าทำยังไงถึงจะ งานออกมาดีอันนี้น่าสนใจมากกว่า งานออกมาดีเริ่มต้นเลยเราก็ต้อง มีใจรักนะ มีใจรัก นั้นถ้าเราไปอ่านตามทฤษฎีของฝรั่งทั่วไปที่เขาเอามา สอนกันเขาสอนให้มี passion เผอิญว่า passion นี่มันเป็น ความต้องการทางด้านตัณหา เป็นแรงจูงใจนั่นแหละ แรงจูงใจเหมือนกับที่เราตั้งคำถามมาแหละว่าทำยังไงถึงจะมีงานดีมีเงิน ดีอย่างนี้นะก็จะคล้ายๆกัน เพราะเราตั้งจิตไว้ว่าจะได้ทำอะไรเพื่ออะไรให้ได้อะไรมาสักอย่าง เนี่ยที่จริงนี่ตัว passion เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันกับตัวหนึ่งทาง พุทธศาสนาที่พระเจ้าได้วางหลักเอาไว้ก็คือตัวฉันทะ พอใจ มันจะแตกต่างกันกับ passion มันเจือด้วยตัณหาจะด้วยความอยาก แต่ว่าฉันทะนี่ก็คือทำสิ่งที่ เจือด้วยปัญญา บวกด้วยปัญญาเข้าไปด้วย ว่าต้องทำให้ถึงตัวภาวนานั่นแหละ ไม่ใช่แค่ทานศีลอย่างเดียวนะ ทำให้ถึงภาวนาด้วย มีฉันทะขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือเรารักในสิ่งที่เรา รู้แล้วก็สิ่งที่เราทำ เรารู้เราเรียนอะไรเราเรียนแล้วเราก็รู้ใช่ไหม พอเราเรียนรู้ เราก็รักในสิ่งที่เราจะลงมือทำ ในสิ่งนั้นๆในการงานนั้น นะ พอเรามีฉันทะอย่างนี้แล้วนี่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือความที่ มีความ ภาคเพียรมีความขยัน นะมีความขยัน นั่นนี่ ในคาถาธรรมบทในพระสูตรพระเจ้าตรัสไปเรื่องของ คนบุคคลยศย่อมเจริญยิ่งหมายความว่าคนที่จะได้เลื่อนชั้น ได้2ขั้นได้เงินเดือนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย นะท่าน ตรัสเอาไว้ นะยังหาพระสูตรไม่เจอนะเนี่ยแต่ว่าจำได้คร่าวๆว่า ยศย่อมเจริญแก่ บุคคลผู้มี ปกตินะมีความขยันสำรวมแล้วเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำการงานสะอาด เป็นคนที่มีการงานสะอาดหนึ่งก็คือขยันนั่นแหละ เริ่มจากขยัน สำรวมก่อนหมายความว่าให้ ลงมือวางแผนก่อน ว่าเราจะทำงานนั้นด้วยวิธีไหนอย่างไร เพราะว่าบางทีนี่ทำลงไปนี่มันพลาดนะ พลาดนี่เสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินด้วย อย่างเราจะทำอะไรสักอย่างอย่างเนี้ย จะทำโรงเรือนเพาะเห็ดอย่างเนี้ยสมมตินะ ถ้าเราไม่วางแผนดีๆเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราจะซื้อ ทำด้วยวัตถุดิบอะไรสังกะสีเมทัลชีทหรือว่ากระเบื้องหรือว่าไผ่หญ้า หรือว่าจะปลูกแล้วจะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ยังไงต่างๆเนี่ยนี่คือการสำรวมก่อนคือหมายความว่าเรารอบคอบก่อน ต้องวางแผนก่อน นะเมื่อขยันแล้วสำรวมแล้วนี่การงานสะอาดอันนี้สำคัญ นะพยายามดู บางทีชีวิตคนเรานี่พังเพราะ เขียนตกพิมพ์ตก นะ มีข่าว 2-3 วันนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ทำงานอยู่ที่บริษัท Century 20 Frogs ไปทานอาหารร้านอาหาร แล้ว ต่างประเทศนี่เขาจะมีอย่างนี้นะ ในใบเมนูเขาจะมีว่าราคาเท่าไหร่เงินมาเท่าไหร่ทอนเท่าไหร่และมีทริปเท่าไหร่ ปรากฏว่าเธอคนนี้ก็ ตรงช่องทริปนะ เธอก็บอกว่าอะไร no trip เธอว่าเธอก็เขียนราคาเต็มของราคาที่เธอต้องจ่าย แล้วเธอ ซักยูอะไรเงี้ยคุณมันแย่คุณมันห่วยอะไรประมาณนี้นะเขียนด่าเข้าไปว่างั้นเถอะ นะไม่ขยันเลยอะไรเงี้ยเขียนด่าเขา ปรากฏว่าคนที่ได้รับนะเขาก็โพสต์สิทีนี้ ก็เป็นเรื่องเลยฮะ นะพอเรื่องไปถึง บริษัทเนี่ยไล่ออกเลย นี่สำคัญทุกวันเนี่ย นะ นี่คือการงานว่ามันเกิดจากความไม่สะอาดนะความไม่รอบคอบของตัวเองของเราเอง บางทีมันก็เลยไปกระทบคนอื่นเนี่ย นะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี ปกติมีความสำรวมมีความสะอาดในการงานเรามีสตินี่อันนี้สำคัญมาก สติมันก็ไปตรงกันกับตัวจิตตะ ตัวจิตตะก็คือโฟกัสในงานที่เราทำ ว่าเราไม่ได้ทำเพื่อว่าให้มันได้อะไรขึ้นมา ถ้าเราตั้ง passion ไว้อย่างนั้นน่ะเราจะอยู่ด้วยความทุกข์ ทำงานนี่เราต้องทำทางสายกลางนะ นะอย่าทำตามทางสายโกง อย่าทำตามทางสายกามท่านว่า อาจารย์ท่านหนึ่งตอบคำถามไว้น่าสนใจ มันจะมีอยู่สองสายนี่แหละ ทำงานตามทางสายกามสายกามก็หมายความว่าทำปนเปื้อตัวเอง ทำปนเปื้อทำให้มันได้มาซึ่งอะไรสักอย่าง ทำงานนี้เพื่อได้เงินเยอะๆเพื่อได้คนรู้จักมียอด follower เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่ามันไม่ใช่ทางสายกลาง มันเป็นทางสายกาม นะบำเรอตนด้วย เรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสนี่แหละ กับอีกทางหนึ่งก็ทางสายกู <laughs> อันนี้ก็คือเอาตัวเองเป็นหลัก มีอีโก้เยอะอันนี้คนไม่มีศีลอยู่กับคนอื่นลำบากเขาเนี่ย นะแล้วก็จะเห็นเยอะอย่างเงี้ยคนที่ทำงานทางสายกูนี่นะ ก็คือตัวเองเป็นหลักนะคนอื่นผิดหมดตัวเองถูกอยู่คนเดียว อันนี้ก็อยู่กับคนอื่นลำบากการที่จะ เก่งก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเจริญหรอกมันเนี่ย หมายความว่าทำงานคนอื่นเขายาก เขาไปที่ไหนก็วงแตกนะเก่งก็เก่งอยู่คนเดียวนะแต่ว่าไม่ดูบริบท สังคมของบุคคลรอบข้าง แทนที่เราจะเก่งคนเดียวแล้วก็เก่งไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนน่าจะดีกว่า นั้นเราต้องรู้จักโฟกัสในทางสายกลางตัวจิตตะนี่ตัวสำรวมตัวสติ ที่เราจดจ่อ ในงานของเรา สำรวมแล้วนะระมัดระวังเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม อันนี้คือตัววิมังสานั่นเอง คือเรา พอใจแล้วขยันแล้วจดจ่อแล้วต่อไปก็ต้องสำรวจด้วย นะต้องแทงตลอดด้วยปัญญาต้องเอามาพิจารณาอีกรอบด้วย นะ ว่าสิ่งที่เราทำไปนี่มันผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า มันมีช่องโหว่ตรงไหนไหม มันมีอะไรที่เราจะแก้ได้แก้ง่ายไหมแก้ได้ไหม